สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจอยก็จะมาพูดถึงเรื่อง ผิวๆนะคะก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากทะเลเนี่ยคือจอยแบบว่า ผิวแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะคือกลายเป็นแบบเหมือนกับว่าประมาณว่าแบบอาจจะทั้งโดนน้ำทะเลด้วยแล้วก็แบบว่าแพ้น้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะผิวมันก็เลยแบบไม่ค่อยเรียบเนียนนะคะแล้วก็จะมีผิวที่แบบโดนแดดผิวไหม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสิวอุดตันบริเวณคางด้วยนะคะวันนี้จอยก็เลยจะมา พูดถึงการดูแลผิวของจอยในช่วงนี้นะคะแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆละก็เลยหยิบ สกินแคร์ตัวหนึ่งมารีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะก็คือสกินแคร์ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Luck Lhub นะคะแค่ชื่อก็แบบว่าอยากจะใช้มากๆแล้วใช่ไหมเขาเป็นสกินแคร์ที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใช้ได้ทุกสภาพผิวนะสำหรับสรรพคุณหลักๆของเขานะคะก็จะช่วยในเรื่องของการ refresh ผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมารู้สึกว่าแบบ สดชื่นเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วยเป็น moisturizer ไปในตัวนะคะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วยฟื้นฟูผิวของเรานะคะให้กลับมามีสุขภาพดีเหมือนเดิมได้นั่นเองนะคะไหนๆเราก็พูดถึงสรรพคุณกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของตัวนี้กันบ้างนะคะคือจริงๆส่วนผสมเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเจาะลึกอะไรมากเนาะเพราะถ้าเกิดว่าแบบเจาะลึกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะแบบเอ้ยงงอะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะคะส่วนผสมตัวแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของโปรไบโอติกนะคะเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะคะที่จะช่วยกระชับรูขุมขนของเราแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนนั่นเองนะคะอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขามีส่วนผสมของซีเมนต์มันเป็นสารสกัดที่ได้จากแพลงก์ตอนมันก็จะมีหน้าที่ในการช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าของเราแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะยังรักษาความชุ่มชื้นในผิวของเราอยู่นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีส่วนผสมของน้ำแข็งจาก阿拉斯ก้าด้วยค่ะมันเป็นตัวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าของเราได้อย่างดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามีอาไซเบอรี่ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองจอยก็เลยคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะกับสภาพผิวของจอยตอนนี้มากๆเลยนะคะค่ะสำหรับวิธีการใช้ตัว sleeping mask ตัวนี้นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเอ๊ะมันเป็น sleeping mask เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่าสามารถใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนหรือเปล่าวิธีการใช้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะ วิธีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะตัวนี้สามารถทาบางๆได้เลยค่ะเช้าแล้วก็เย็นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะฟื้นฟูผิวของเรานะคะอย่างเช่นผิวจอเนี่ยที่เพิ่งกลับมาจากทะเลอะไรอย่างเงี้ยผิวมันก็แบบว่าเสียใช่ปะตัวนี้เนี่ยสามารถทาแบบหนาๆได้เลยนะคือพอกทิ้งไว้เลยแล้วก็ทิ้งไว้20นาทีหรือว่าใครที่ขี้เกียจเนี่ยสามารถเข้านอนแล้วก็ตื่นมาล้างหน้าในตอนเช้าได้เลยแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับการปรับสมดุลให้กับผิวของเรานะคะก็คือว่า ครีมตัวนี้เนี่ยสามารถ ทาบางๆเป็นขั้นตอนแรกในการบำรุงผิวได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆได้เช่นกันนะคะโอเคค่ะเราก็มาเข้าสู่ โหมดหน้าสดกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะจอร์จก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ในแบบฉบับของจอร์จให้ดูกันนะคะคือจอร์จเนี่ยจะชอบใช้ตัว Luck Lhub ตัวนี้นะคะใน ช่วงกลางคืนก็คือใช้ก่อนนอนเพราะว่าจอร์จจะชอบแบบทาหนาๆแล้วก็พอตื่นมาแล้วเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงแบบ ความรู้สึกที่แบบว่าอุ้ยผิวมันนุ่มชุ่มชื้นนะคะ step แรกเลยนะคะจอร์จก็จะลงตัวนี้ก่อนก็จะเป็น skincare ตัวที่จอใช้อยู่ประจำนะคะก็จะเป็น Life Plankton ของ Biotherm จอก็จะทำการ กดแบบนี้ให้ ตัว essence เนี่ยนะคะมันซึมเข้าผิวของเราก่อนเหมือนกับว่าเป็นการเตรียมผิวนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะจอก็จะใช้ eye cream ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นจริงๆมันเป็นของเมืองนอกนะคะจอไม่รู้จักแบรนด์นี้เหมือนกันแต่ว่าเพื่อนซื้อมาฝากนะคะก็ใช้เพียงเล็กน้อยแล้วก็นวดลงไปบริเวณรอบดวงตาของเรา หลังจากนั้นนะคะผิวของเราก็จะพร้อมที่จะลง Luck Lhub แล้วนะคะวิธีการใช้เนี่ยคือแพ็กเกจของเขาจะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะเปิดฝามานะคะหมุน มีปุ่มใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ก็คือวิธีใช้เนี่ยให้กดปุ่มตรงนี้นะคะ ชื่อ นี่ก็จะเห็นว่า เนื้อครีมเนี่ยมันก็จะเด้งออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วนะคะปาดออกมาแล้วก็ค่อยๆทาลงไปเลยค่ะให้ทั่วใบหน้าของเรา อันนี้ก็จะ ให้ดูผิวคร่าวๆนะคะว่า หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็รอให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะคือความรู้สึกหลังจากที่แบบว่าทาลงไปเนี่ยจอจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันอ่อนโยนต่อผิวของเรานะคะคือรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้มีสารอะไรที่แบบว่าทำให้แสบผิวแสบหน้าอะไรเงี้ยใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันชิลๆดีแล้วก็พอตื่นมาเนี่ยมันก็จะแบบว่าเอ้ยได้ผิวที่แบบ สวยใสเปล่งปลั่งอะไรประมาณนี้นะคะโอเคก็เมื่อกี้ก็เห็นกันไปแล้วใช่ไหมว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยจะใช้ยังไงนะคะก็จริงๆจะบอกว่าตัวนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมันติคือสามารถใช้ได้หมดเลยทุกแบบทุกสไตล์แล้วแต่ว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใช้ได้ทุกวันนะคะเพราะว่าอ่อนโยนต่อผิวตัวนี้นะคะปริมาณ50กรัมนะคะราคาอยู่ที่ 690 บาทนะคะเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Boots นะคะ Eve and Boy นะคะแล้วก็ Stardust ทุกสาขาเลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะคะก็คือสามารถ add ไลน์ของเขาไปสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ @Luck Lhub นะคะแล้วก็ Facebook Instagram Luck Lhub เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ข้อมูลไว้ให้ข้างใต้นี้ละกันเนาะจะได้ตามเข้าไปดูกันได้ง่ายๆนะคะก็สำหรับวันนี้จะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเนี่ยมี item อะไรเด็ดๆอีกก็จะหยิบมารีวิวอีกนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย